ตอนนี้นะคะหวายกำลังจะซ้อมเต้นกับรองเท้าส้นสูงสี่นิ้วค่ะทุกคน
ไม่เห็นรู้เลย ไม่เห็นรู้เลย
เนี่ยแหละ เราต้องสู้ทุกคนเพื่อ comeback นี้เราต้องสู้นะคะ ครูลองทำให้ทุกคนดูหน่อย How to look fierce. สวัสดีค่ะทุกคน Hey guys and welcome back to WAII SHE Vlog วันนี้นะคะเรามี mission ค่ะ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการ comeback ครั้งใหญ่ครั้งนี้นะคะ ทาง XOXO Entertainment นะคะ ก็ได้ส่งหวายเนี่ยไปฝึกนะคะ เพื่อที่ร่างกายค่ะจะได้แข็งแรง แล้วก็หวายจะได้มีแบบความ fierce ความปัง ความ confidence สูง วันนี้นะคะ เดี๋ยวหวายจะพาเพื่อนๆทุกคนไปซ้อมเต้นกับหวายนะคะ ลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากอะถึงแล้ว ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ Harlem Shake Studio ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมงานกับครูเจด้าเพราะว่าครูเจด้าเนี่ยที่จริงแล้วอ่ะหวายได้เจอตั้งแต่ตอนหวายอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือก่อนที่จะเข้าคามิกาเซ่เนี่ยคุณแม่หวายเนี่ยถามว่าแบบเฮ้ยอยากเรียนเต้นไหมหนูก็บอกว่าอยากเรียนเต้นฮิปฮอปมาก ก็เลยได้มาเจอครูเจด้าค่ะด้วยความที่เราไม่มีเวลาเรากำลังจะเข้าไปเป็นศิลปินก็เลยไม่ได้เรียนต่อ พอเข้าค่ายสรุปครูเจด้าเป็นคนทำให้อีกที่สำคัญครูเจด้านะคะ จะมาดูเรื่อง choreography ของการ comeback ครั้งนี้ของหวายค่ะ เรารู้สึกว่าการที่เราได้เจอครูเจเนี่ยมันคือ destiny จริง ๆ นะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาซ้อมเต้นด้วยกันเลยค่ะ เข้ามาค่ะ มาครูกาฟิลค่ะทุกคนค่ะดูความ fierce ดูความ fabulous ของคุณครูซะก่อน
ป่วยไม่ไหวป่วยไม่ไหว
จะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่หวายได้ร่วมงานกับกาฟิลดีใจมากเลยทุกคนคือแบบท่าที่ทุกคนจะได้เห็นหวายซ้อมกันวันนี้นะคะ มันได้มาก
อ่ะอ่ะ
ก่อนที่จะไปเรียนกันนะคะ ขอเป็นแบบว่า เป็น opening เปิดกระเป๋าเอ่อสักอย่างสักอย่างนั่นแหละค่ะ ก็คือเราจะรีวิวนะคะ คือแบบลิปสติกไม่รู้จะมีทำไมหลายแท่งทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแท่งเฮ้ยสิบเอ็ดก็คือแบบว่าเผื่อเลือกไง โดยปกติแล้วอะชอบแต่งหน้ามาก เคยอยากฝันเป็น beauty blogger เวลาเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยจะชอบแต่งหน้าให้เพื่อนๆด้วย แต่ว่าช่วงหลังอะไรอย่างเงี้ยใครก็น่ารักกันเนาะ ก็เลยแบบได้แต่งหน้ากับพี่ช่างแต่งหน้า หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะคะว่าเฮ้ยแล้วนี่มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนดูกันนะคะ จันจันจัน นี่ค่ะ คลาสวันนี้เป็น heels class ด้วยนะคะ เราจะไม่ได้เต้นบนรองเท้า sneakers ธรรมดา แต่เราจะใส่ส้นสูงเต้นกันค่ะ คู่นี้คือเต้นยับจริงๆชาวฝ่าชาวฝ่าโอเคค่ะหวายขอตัวไปวอร์มตัวก่อนนะคะ ตามมาค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเราห่างหายจากการเต้นไปนานมาก เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยเราจะแข็งแรงมาก เราสามารถที่จะเต้นไม่ว่าจะกี่เพลงแล้วร้องไปด้วยร้องสดคือได้นะคะจริงๆ แต่ว่าตอนนี้คือมันกลายเป็นว่าเพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายมานาน เพราะเราไม่ได้เต้นมานาน เพราะเราไม่ได้ฝึกมานาน ขนาดเสียงเราอ่ะมันยังเปลี่ยนไปเลย แล้วร่างกายเรามันจะไม่เปลี่ยนได้ยังไง เข้าคลาสครั้งแรกเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบพูดไม่ออกเลยอะค่ะ แล้วก็ตกใจกับตัวเองด้วยที่ว่าแบบเฮ้ยทำไมร่างกายเรามันเป็นขนาดนี้อะวันแรกแค่วอร์มอะคือวอร์มเกือบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ไหวจริงๆ แต่ตอนนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่เรา flexible ขึ้นแล้วเราสามารถที่จะควบคุมในการหายใจได้มากขึ้นในนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราอะซ้อมฟิตร่างกายมากสำหรับ comeback นี้ วอร์มเสร็จแล้วค่ะ วอร์มไป สามสิบ กว่านาทีนะคะทุกคน ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมวอร์มเยอะทำไมนานจัง แต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริง ๆนะคะสำหรับเวลาแบบ ถ้าเราจะเต้นเนี่ยมันต้องแบบว่าวอร์มมันต้อง stretching นิดนึง สอบคลาสนี้ก็เรียนไปทั้งหมด สิบ กว่าครั้งนะคะ Oh my god เมื่อกี้นี้วอร์มทุกคนเห็นว่าคล่องอะที่จริงมันไม่ใช่แบบนี้ตั้งแต่ต้นนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้นะคะก็คือเหมือนจะวอร์มเสร็จแล้วนะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเต้น routine จริงๆเนี่ยเราก็จะต้องวอร์มกับส้นสูงด้วย เพื่อที่จะแบบว่าถนัดในการทำท่าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะหวายกำลังจะซ้อมเต้นกับรองเท้าส้นสูง สี่ นิ้วค่ะทุกคน สี่ นิ้วมันอาจจะฟังดูแบบว่า ไม่สูงเท่าไหร่ สูงสูงสูงนะจ๊ะ สูงจ้ะต้องลองต้องลองมาเต้นกับส้นสูง สี่ นิ้วแล้วจะเข้าใจ
Walk เร็วเลยกว่า two three four four five six seven eight การเต้นบนส้นสูงเนี่ยสำหรับครูเนี่ยยากตรงที่ว่า basic ที่นำมาใช้เรียนบนส้นสูงทั้งหมดเนี่ยมันมาจากบัลเล่แล้วก็ basic แจ๊ส based on ตรงนั้น คือ basic บัลเล่กับแจ๊สเนี่ยมันจะมีความยากในตัวเองอยู่แล้วตรงที่มันจะต้องหนีจากแรงโน้มถ่วงโลก และยังต้องยืนบนส้นสูงอีก
แค่ warm นะคะ ทุกคนสังเกตได้ว่าเลเวลเสียงแล้วก็เลเวลความ hyper เนี่ยก็อาจจะลดลงไป มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกนะคะตอนนี้ อย่างที่ทุกคนเห็น warm หนักมาก เดี๋ยวจะไม่เชื่อมันยากจับคุณพี่ทีมงานมาลองมาลองเต้นกันเลยนะคะนี่ค่ะ
ลองเดิน ให้รู้สึกว่าเหมือนมีสี่เหลี่ยมตรงนี้ดึงตัวขึ้นตลอดและก้าวปึ๊บเข่าตึงใช่ เราขาเข้ามาปึ๊บชิดเข่าตึงไว้นะเข่าตึงไว้ปึ๊บ เข่าตึงไว้ดึงแผกท้องไว้ดึงตัวขึ้น
โอ้
สวยนะ
แค่เดินอย่างเงี้ย ยังไม่ได้เลยอ่ะได้จริงๆค่ะ
ที่เห็นเป็นการ warm กับรองเท้าส้นสูงด้วยนะคะ ก็จะมีการแบบ balancing เดินเร็วเดินช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวหวายเองอ่ะเป็นคนที่ทรงตัวไม่เก่งเลย แล้วก็ไม่ได้มีการเต้นบนส้นสูงลุกมานานมากแล้วนะคะเนี่ยแหละเราต้องสู้ทุกคน ตอนนี้คือเดินเป็น slow motion ไปก่อน ให้แบบว่า ศึกษาเราเล่น
วันนี้เรียนเต้นเป็น High Heels นะคะ แต่ว่า High Heels ในแต่ละครูที่สอนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป ของเราเนี่ยเราอยากให้พี่หวายเนี่ยเรียนเต้นแบบที่ดูแพงและแอบมีความ fierce คือไม่ได้ fierce แบบโฉงฉาง
เออมันคือความ fierce แบบ soft ๆอยู่
มีความนิ่งแต่แบบว่ามี attitude ในแค่แววตาก็พอ
โอ้โห
การ move แบบมี dynamic จะหนักหรือเบา มันก็จะทำให้ร่างกายเราดูแบบแพงขึ้น ใน routine เนี้ยเราแบ่งความเป็นเราให้พี่หวาย แต่ว่าพี่หวายอะเก่งมากในการที่จะเอาสิ่งที่เราสอนอะไปปรับใช้กับสิ่งที่พี่หวายมีอยู่แล้ว เพราะว่าจริงๆพี่หวายเป็นคนมี inner ที่ดีมาก เป็นคนมี performance ที่ดีมาก
ดีใจขอบคุณค่ะ
อยู่แล้ว จุดเด่นของพี่หวายเห็นชัดเจนเลยคือเรื่อง performance นางเป็นคนมี feeling ที่ดี มี music quality ที่ดี นางเลยรู้และเข้าใจท่าเต้นกับตัวเพลงว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังอยู่ใน vibe ไหน
ครูลองทำให้ทุกคนดูหน่อย how to look fierce โดยการที่ใช้ตาใช้หน้าแค่ส่วนนี้
ต้องเกิดจากด้านในก่อนที่เรารู้สึกกับ
อืม
muscle ที่เราถูก train มา การวางหน้าให้ทุกคนรู้สึกว่ามันถูกส่งออกไป จะถูกส่งออกไป ถูกส่งออกไป
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
ถูกส่งออกไป ประมาณนี้ค่ะ
ยังไงดีอะไม่ได้เตรียมด้วยอะ
หล่อ
feel in ก่อน feel in ก่อน
feel in ก่อน
บิวก่อนบิวอารมณ์ก่อน
แล้วค่อยส่งสายออกไปข้างหน้าแล้ว expression เก๋สวยแพง
ฉันสวย ฉันเลิศมองฉันสิฉันคือลิซ่า ฉันคือลิซ่า
จากเสด็จ หนึ่งเร็ว เร็วและ แต่ว่าเหยียบเหยียบใช่และตัดคอ three โอนมาและ up one เนี่ยแค่นี้ก่อน
ก็คือเมื่อกี้นี้เหมือนแบบว่า เราอาจจะใจร้อนนิดนึง ด้วยความที่ว่าเราเรานึกถึงท่าที่กำลังจะไปต่อก่อน มันก็เลยอาจจะทำให้เต้นเร็วไปกว่า beat นิดนึง ตอนนี้ก็ต้องใจเย็นฮูซ่า
ชิวๆสบายๆเต้นคนเดียว
ได้
มาว่ะ ไม่เป็นไรไปต่อครับ ครับครับครับ หายใจลำบากขึ้น ไม่เห็นรู้เลย ไม่เห็นรู้เลย มันจะเป็นปกติเวลาเราผิดอะเรารู้อยู่ในใจว่าเราผิดแต่ว่าเวลามันอยู่ใน routine อะเราบางทีเราต้องแบบ let it go มันต้องปล่อย แค่ตอนจบต้อง control ให้ได้ อย่าให้คนดูรู้ว่าเหนื่อย One, two, three, five, down, seven, eight, one, three, four, five, and six. ค่อยๆ
ยาวได้ปะ
เต็มแก้ว ตรงนี้
พี่ขอให้ใช้ยาวๆได้ปะ
ตั้งได้ไง
แล้วแต่เลย ก็ตามก็ได้แบบให้มันแบบมี movement นิดนึงก็ได้นะ
Some love,
สวย
I never had an issue. Go to the club with your boys, baby. I
สวย
you to stay. Do I
คิว
wanted you to show me.
พักแอนตุ๊บ
So won't you say my name, say my name? If you claim you want me, it ain't no thing. You
แอนอัพ
shady, you ain't been calling me baby. Boy, you come to play games,
หายใจ
I know you say
หายใจไว้
my mind, no than that. You want this guy, so I'm cool with that. I'm just trying to match your words with your actions. I need more than satisfaction. Is you really about that action? Really wanna give you all, but flexing for your friends. I got
มา พักพักขานะ
You take a picture, get posted. When you're talking, back that shit up. Won't you say my, say my? So won't you say my name, say my name?
สวย
If you claim you want me, it ain't no thing. You
ตายแล้วลุกไว้
ain't been calling me
พักสวย
Boy, you come to play games, play games.
ลุกไว้โอ้สวยมาก ที่สุด
ว้าว
ที่สุด
เหนื่อยเลยทุกคนวันนี้แบบจิบจอยชิวๆ
เอ้ย ส้นสูงยากไหม
ส้นสูงยากค่ะ ถ้าจะบอกไม่ยากก็คือโกหกเนาะ
ใช่ ไม่มีทางที่จะไม่ยาก
จริง มันยาก มันยากหวายรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้การฝึกฝนจริงๆอะเมื่อก่อนเนี้ยก็คิดว่ามันจะได้ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราทรงตัวผิดมาตลอด แล้วก็มันทำให้ข้อเท้าเราพังอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมาเรียนกับคุณครูจริงๆค่ะ ถึงจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเราควรยืนยังไงปรับใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคะ อย่างที่เห็นคือเราซ้อมหนักมากแล้วเราเตรียมตัวฟิตมากสำหรับ comeback นี้นะคะ ฝากการ comeback นี้นะคะ ไว้กับทุกคนด้วยจ้า จะ fierce ขนาดไหนเจอกันค่ะ bye อย่าลืมนะจ๊ะก่อนไปทุกคน อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรแบบไหนอีกก็ comment down below ได้เลยนะคะ รอบหน้าจัดให้แน่นอนจ้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย